โอเคครับท่านผู้ชมก่อนที่จะไปพบวิธีการล่อรากก็มาพบกับ Black Magic กายกันก่อนนะครับ ก็ Black Magic กายก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีสีแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยอันนี้คือตัวกายนะครับ จะไม่ดำทั้งหมดจะมีลายกายอยู่ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับวิธีการล่อรากเนี่ยผมก็ได้ทำการ ล่อไว้แล้วทั้งหมด 3 ไหลด้วยกันนะครับก็ล่อไว้นะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องล่อรากนะครับ เนี่ย Black Magic เวลาเขาออกมาเนี่ยมันจะเป็นรูปร่างอย่างนี้แต่ว่าขึ้นใบเลยเห็นไหมครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผม Cheaw Setthawut นะครับวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาทำการนะครับล่อรากให้กับน้อง Black Magic กายนะครับปัญหานะครับ ของน้อง Black Magic กายนะครับเวลาเขาออกไหลมานอกกระมังหรือว่านอกกระถางปลูกของเรานะครับเวลาเขาออกไปลำต้นเนี่ยรากเขาจะไม่ค่อยออกนะครับถ้าในส่วนของไหลนั้นนะครับมันไม่ได้ติดดินถูกต้องไหมครับและทีนี้นะครับผมก็จะมาแก้ปัญหานั้นโดยการล่อรากให้เขากันนะครับโดยวิธีการล่อรากของผมจะทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการกันเลยครับ ไปกันเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชมก่อนที่จะไปพบวิธีการล่อรากก็มาพบกับ Black Magic กายกันก่อนนะครับ ก็ Black Magic กายก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีสีแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยอันนี้คือตัวกายนะครับ จะไม่ดำทั้งหมดจะมีลายกายอยู่ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ หนอนน่าจะมาเยี่ยมเยือนนะครับนี่ แต่ใบกายนี่ฝั่งนี้นะครับวิธีการดูนะครับใบเขาจะไม่ดำทั้งหมดเห็นไหมครับด้านหลัง จะมีความแตกต่างกันนะครับ เห็นไหมครับจะมีลายกายอยู่นะครับนี่ ความแตกต่างด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ คู่นะปึ๊บเห็นไหมครับเห็นแล้ว เขาจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับก็ ลายกายกับไม่กายนะครับ ปกติแล้วครับเขาจะเป็นใบดำทั้งหมดเลยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยบางทีเขาก็สุ่มใบบางใบก็ไม่กายบางใบก็กายนะครับแล้วแต่อารมณ์เขานะครับ และนี่ก็จะเป็นดอก ของ Black Magic กายนะครับ Black Magic ของผมนะครับอันนี้จะเป็นดอกแต่รูปร่างเป็นยังไงยังไม่รู้นะครับเพราะว่า เนี่ยแทงสวน ก้านขึ้นมาแบบนี้ผมว่าน่าจะเป็นดอกนะครับส่วนวิธีการล่อรากเนี่ยผมก็ได้ทำการ ล่อไว้แล้วทั้งหมด 3 ไหลด้วยกันนะครับก็ล่อไว้นะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องล่อรากนะครับ เนี่ย Black Magic เวลาเขาออกมาเนี่ยมันจะเป็นรูปร่างอย่างนี้แต่ว่าขึ้นใบเลยเห็นไหมครับ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเวลาเราจะขยายพันธุ์อย่างเงี้ยเราตัดปุ๊บเราไปขยายพันธุ์เลยเนี่ยโอกาสที่มันจะติดมันก็นานนะครับเราต้องเอาไปอบนานกว่าเขาจะเป็นนะครับแต่ถ้าเราล่อรากไว้เนี่ยแล้วเราตัดเนี่ยเขาจะติดได้ไวกว่าหรือว่าเป็นได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับวิธีการล่อก็ เดี๋ยวผมจะ ทำให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นตุ้มดินที่ทำไว้ก็ใส่ถุงไว้นะครับ แล้วก็ใส่น้ำไว้ในระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปชมวัสดุกันเลยครับ มาครับและนี่ก็เป็น ตุ้มดินของผมนะครับ วัสดุปลูกหรือวัสดุในตุ้มดินนะก็จะมี ขุยมะพร้าวละเอียดนะครับ แช่น้ำแล้วนะครับ เอามาผสมนะครับ แล้วก็ มีดินพีชมอสนะครับ ดินพีชมอสกาบมะพร้าวขนาดเล็กมากๆนะครับ แกบดำนะครับ แล้วก็มูลไส้เดือนนะครับ แล้วก็ เอาน้ำใส่ไปในถุงเนี่ยให้แบบ ชุ่มเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามารับชมวิธีการนะครับ ในการล่อรากกันนะครับ นี่ สิ่งที่ต้องใช้เพิ่มเติมก็คือเชือกปอนะครับ เชือกปอ มีด ถามว่าเอามีดมาทำไมก็คือเอามาเจาะนั่นเองนะครับ เจาะถุงโป๊ะ น้ำออกมาไม่เป็นไรนะครับ ปล่อยให้เขาออกมาให้หมดนะครับ น้ำเนี่ยเราไม่ได้ใช้ อยู่แล้วนะครับ เราจะใช้แค่ดินข้างในที่มันชุ่มๆอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็จะบีบออกนิดนึงนะครับ บีบขี้โคลนออกนะครับ เพื่อเหลือให้เป็นเม็ดดินไว้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นแบบทรงแบบดินดินก้อนๆแหละ แล้วก็เอาแหวกตรงกลาง นะครับ แหวกตรงกลางไว้ทำยังไงต่อ นี่ ประกบอย่างนี้นะครับ ประกบ รอบในส่วนของรากเขาไว้นะครับ พอประกบรอบปุ๊บเนี่ยปิดให้ชิดนะครับ แล้วก็เอาเชือกวน นะครับ เชือกวนขึ้นนี่หนึ่งแล้วก็ขึ้นนี่อีกหนึ่ง ขึ้นฝั่งนู้นอีกหนึ่งนะครับ แล้วผมก็จะมัดแค่รอบเดียวพอนะครับ แต่ถ้าเป็นต้นอื่นเนี่ยเขาจะมัดกัน2รอบถูกต้องไหมครับ นั่นคือการตอนกิ่งนะครับ มันต้องไม่ให้มีอากาศ หรืออาจจะต้องแบบพันไว้ทั้ง2รอบ แต่นี้ก็คือพันไว้แค่รอบเดียวพอ ก็คือ ล่อรากครับ เป็นการทำให้ดินมันติดแค่นั้นเอง ทำให้ดินมันมาอยู่ใกล้รากแล้วรากเขาจะแบบ ชอนชัยมาหาสารอาหารจากดินนะครับ เพราะฉะนั้นก็ล่อรากด้วยวิธีการนี้ครับ เดี๋ยวเวลาเราจะขยายพันธุ์เราก็ตัดทาปูนแดงปุ๊บ แต่ว่ารอให้รากเขาออกมาให้เต็มก่อนนะครับเนี่ย เวลายกเราก็ยกแบบนี้ก็ได้แหละ แต่ ต้องลองด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ผมจะมีวัสดุรองหมดเลยเห็นไหมครับ เนี่ย มันจะมีติดขอบพอดี ก็คือรองไว้นะครับ เพราะว่าตุ้มดินเนี่ยมีน้ำหนักที่เยอะนะครับ เวลาเรา มัดไปเนี่ยก็มัดแน่นก็จริง แต่ว่า ตุ้มดินนี้ก็ต้องห้ามลอยอยู่ข้างบนนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีตัวถ่วงเนี่ยก็คือกิ่งงอหักแน่นอน นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการล่อรากนะครับ ก็จะได้ นำไปปลูกหรือขยายพันธุ์ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็มีคลิปวิดีโอนะครับ การล่อรากให้ท่านผู้ชมได้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กับช่องของผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ